ต้นน้ำ Channel
อ่าสวัสดีค่ะ เด็กๆ เออ วันนี้เราก็พบกับต้นน้ำอีกแล้วในช่อง ต้นน้ำ Channel วันนี้อยู่กับต้นน้ำแล้วก็น้องเฟอร์บี้นะคะ คืออากาศร้อนมากแม่ตุ่นก็จะมีไอศครีมไอติม เออ มีไอติมให้กินแต่ว่ามีแค่แท่งเดียว <laughs> มีแค่แท่งเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเกมให้เล่นนะ ว่าใครจะเป็นคนได้กินไอติมนี่ เกมปาลูกดอกเห็นไหมสีน้ำเงิน
หนูเปิดไว้ก่อนนะแม่
สีน้ำเงินกับสีฟ้านะ ก็มีคนละสามสามดอก แม่ตุ่นจะให้คนละสีใครเอาสีไหน
สีแดง
อ่าหยิบมาเลยคนละสามดอก
นะครับ
ครับผม
เปิดไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่นับคะแนนเองมา หยิบมา อ่า สีแดงกับสีฟ้าหยิบมา
อ๋อมันเปิดไม่ได้
มาเลย อ่าปาทีละคนเลยนะ
ปลาตั้งแต่ตรงนี้
มา เดี๋ยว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 นี่ เดี๋ยวเส้นขีดตรงนี้จากนี่นะ
ดูจะปลาสามดอกนู่น
อ่าปาสามดอก
ไม่ไม่ปลาดอก
เอาทีละคนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนี่นะ เดี๋ยวเล่นเกมปาลูกดอก ซึ่งลูกดอกตัวนี้ไม่ใช่ลูกดอกเหล็กนะทุกคนเนาะเป็นแม่เหล็ก เออ แม่ตุ่นซื้อมาให้เด็กเล่นนะ ไม่อันตรายนะ แล้วก็อ่ะสามดอกปาให้ให้
เจ็บ
ถ้าหลุดแล้วถ้าไม่โดนก็คือไม่นับคะแนนนะปาให้ได้สามดอก เออสามดอกแล้วก็ แล้วก็ให้เฟอร์บี้มาปาค่ะแล้วก็นับคะแนนรวมใครได้เยอะสุดคนนั้นได้กินไอติมโอเคไหม
แม่แต่ความจริงมันต้องเหลือน้อยที่สุดนะ
อ่าไม่เป็นไรหนูปาเลยเดี๋ยวนับคะแนนเราเล่นแบบง่ายๆลูกเอาไป อ่า เท่าไหร่เนี่ย
สิบสี่
โว้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
แปด
แปด เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ยสามเอาบวกบวกบวก
เออ
บวกเลย
แปดสาม
บวกเลย
อะอะไรนะ
แล้วเท่าไหร่
สิบสี่
มีเท่าไหร่สิบสี่บวกแปดบวกสาม
สามโอ้
แล้วเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเอาไปแล้วยี่สิบห้านะเก็บเก็บแล้วก็จะได้ให้เฟอร์นะ เป็นคนปาอ้าวทีนี้ตาเฟอร์ค่ะตาเฟอร์เดี๋ยวโอ้โหเร็วมาก
เก้า
เก้า
สิบเอ็ด
เฮ้ย ยี่สิบว้าเอาบวกบวกบวก
อยากแล้วอยากแล้ว
ได้ยี่สิบยี่สิบยี่สิบบวกเก้าเร็วยี่สิบเก้าเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
บวกสิบเอ็ด สี่สิบว่ะน้องต้นน้ำได้เท่าไหร่นะ
ฮะ
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะยี่สิบห้าเฟอร์ได้สี่สิบผู้ชนะคือน้องเฟอร์
เออยี่สิบห้า
อ้าวเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะคือน้องเฟอร์บี้นี่ก็จะได้ไอศครีมคลายร้อนนะเป็นไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ เอาแกะกินเลยลูกแกะกินเลยคลายร้อนนี่ นี่นะผู้ชนะเราก็ได้แบบนี้เอ๊ะส่วนผู้แพ้ก็จะ เงี้ยว นี่นะผู้แพ้ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะอดกินนะครับเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซ้อมไปซ้อมมือใหม่ใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราไปฝึกฝีมือใหม่นะวันนี้ก็เดี๋ยวแม่ตุ๋นกับน้องต้นน้ำแล้วก็น้องเฟอร์บี้ก็ลาไปก่อนวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ